สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มสุข Lifestyle my home ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือผลของมะนาวนะคะ ไม่ใช่ส้มเขียวหวาน ด้านหลังนี้นะคะก็คือต้นแม่พันธุ์นี่เองค่ะ ทั้งต้นใหญ่และก็ออกลูกได้ดกมาก น้ำเยอะค่ะ ที่สำคัญก็มีกลิ่นของมะนาวจริงๆ แล้วก็ว่าถ้าอย่างนั้นดีเช่นนี้ก็เอาไปทำพันธุ์กันเลยดีกว่าค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ข้างๆบ้านเราเองนะคะ อายุหลายสิบปีแล้วค่ะ ทนน้ำท่วมเลยค่ะ เพราะในฤดูทำนาน้ำจะท่วมทุกปีค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราเคยทำการเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าติดเชื้อ คือเป็นราดำก็ต้องเสียทิ้งทั้งหมดนะคะ ผ่าผลมะนาวค่ะ ผ่าไม่ต้องผ่าถึงสุดนะคะ เดี๋ยวใบมีดจะไปโดนเมล็ดเขา ให้เราเลือกเอาเฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ ก็สังเกตได้ว่าเมล็ดเขาจะอวบใหญ่ไม่ลีบไม่แบนไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ที่เราล้างก็เพราะว่าเราอยากล้างเอารสเปรี้ยวแล้วก็เนื้อเยื่อที่มันติดอยู่ที่เมล็ดออกค่ะ นำเมล็ดไปผึ่งลมสักครึ่งวันนะคะ จริงๆขั้นตอนนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นเมล็ดสดจริงๆก็ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ว่าเราก็อยากจะลองผึ่งลมให้เมล็ดเขาแห้งสักนิดนึง แล้วก็ไอเนื้อเยื่อที่หุ้มเมล็ดอยู่มันก็จะได้ แห้งไปด้วยนะคะ ที่สำคัญเรายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการบ่มเมล็ดค่ะ ผ่านไปครึ่งวันตอนนี้ก็เมล็ดแห้งแล้วนะคะ เรานำกล่องพลาสติกมานะคะ ทั้งกล่องพลาสติกที่เราจะใช้ในการเพาะทิชชู่หรือน้ำต้องเป็นของสะอาดนะคะ ต้องทำความสะอาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ รองกล่องภาชนะด้วยทิชชู่ที่สะอาดแล้วก็นำเมล็ดนะคะ ไปวางเรียง ให้มันมีระยะห่างกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาบางทีเขาแทงรากบางชนิดรากมันยาวมันไปพันกันค่ะ เวลาดึงมามันก็จะไปพันกันแล้วก็ขาด ปิดทับด้วยทิชชู่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็พ่นน้ำสะอาดลงไป เอาแค่พอเปียกแฉะให้ทิชชู่เขายุบตัวนะคะ อย่าเอาเป็นแบบน้ำจึงนองอะไรไม่เอานะคะ แค่ความชื้นพอแฉะๆพอค่ะ ปิดฝาแล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ ในบ้านนะคะ ในบ้านหรือในตู้ก็ได้นะคะ อย่าให้โดนแดด เราหมั่นมาตรวจดูทุก 7 วันนะคะ ว่ารากเขาได้แทงออกมาหรือยัง หรือมีใบเลี้ยงออกมาหรือยัง อันนี้ผ่านไป 14 วันรากเขาแทงออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าถ้ารากเขาแทงออกมาค่อนข้างเยอะหรือมีใบเลี้ยงออกมาเนี่ย อัตราการรอดตายของเขาจะสูงมากนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดที่ไม่มีรากเลยหรือมีรากออกมานิดเดียวเนี่ย บางทีพอเราเอาไปเพาะแล้วเขาก็ไม่รอดค่ะ เราเลือกมา3เมล็ดที่ดูแล้วมีแววว่าเขาจะรอดนะคะ ดินที่เราใช้นี้เป็นดินเพาะเมล็ดค่ะ แต่ว่าเราจะผสมเนื้อดินเข้าไปให้มากขึ้นหน่อย เพราะว่าเราจะชำเขาหรือปลูกเขาไว้ในถุงเนี่ย ให้เขาต้นแข็งแรงพอสมควรก่อน เราถึงจะย้ายถุงใหม่ แล้วเราก็เลยเพิ่มเนื้อดินให้มากกว่าดินเพาะทั่วไป เพราะดินเพาะทั่วไปจะมีแค่แกลบเผา ค่ะ มีแกลบเผา มีขุยมะพร้าว แล้วเนื้อดินน้อยมาก แต่อันนี้เราจะให้เขาอยู่นาน เราก็เลยเพิ่มเนื้อดินเข้าไป เพื่อเวลาเขาแทงรากเนี่ย มันจะได้มีโครงสร้างที่แน่นในการยึดรากหน่อย 30 วันผ่านไป เรารอดมา2ต้นค่ะ ต้นยังไม่ทันโตเลยนะคะ ศัตรูก็มาแล้ว นี่คือหนอนชอนใบค่ะ เขาจะเป็นหนอนที่ชอนเข้าไปในใบใต้ผิวหนังของใบเห็นไหมคะ ใต้ผิวใบ มันจะเห็นเป็นทางเดินเลยนะคะ ถ้าเจอก็เด็ดทิ้งเลยค่ะ อย่าปล่อยไว้ไม่งั้นใบของเราจะไม่เหลือ ถึงเวลาที่เราจะมาย้ายถุงให้ใหญ่ขึ้น เพราะว่ารากเขาเริ่มแทงออกมานอกถุงแล้วนะคะ ก็อายุประมาณ 70 วันแล้วค่ะ โตค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะเด็ดใบตัดใบทิ้งบ่อยมาก เพราะว่าโดนหนอนชอนใบทำลายนะคะ เราก็เลยตัดออกต้นเขาก็เลยโตช้า แต่ก็ถือว่ายังรอดนะคะ เดี๋ยวเราย้ายถุงแล้วเขาน่าจะโตมากขึ้นนี่ค่ะ ผ่านไป 110 วัน มะนาวของเราก็ยังรอด แต่วันนี้เราจะมาทำการตัดยอดนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกเรือนยอดให้เป็นพุ่มค่ะ ถ้าเราไม่ตัดยอดเนี่ย เขาก็จะสูงโดดเด่ขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราตัดยอดแล้วเนี่ย เขาจะไปกระตุ้นแล้วเขาจะแตกยอด นี่ค่ะ แตกยอดอ่อนมาแล้ว ทั้งยอดบนที่เราตัดและยอดตามง่ามใบเห็นไหมคะ มันจะทำให้มีกิ่งก้านเพิ่มมากขึ้นนี่ค่ะ ยิ่งแตกใบอ่อนมากเท่าไหร่ ศัตรูก็ยิ่งเยอะนะคะ อันนี้หนอนชอนใบ กินใบของเราจนใบหงิกงอค่ะ สภาพเขาก็จะโทรม การเติบโตก็จะช้านั้นเด็ดทิ้งไปเลยค่ะ เพื่อลดการให้เขาเติบโตเป็นตัวเต็มวัย เพราะเป็นตัวเป็นวัยเดี๋ยวเขาก็กลับมาไข่ซ้ำอีก เด็ดทิ้งแล้วก็เอาไปเผาเลยนะคะ ถ้ามันเยอะๆทั้งยอดก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งค่ะ คือหนอนค่ะ หนอนตรงนี้พบมากเลยพวกเนี้ย พวกมะนาวมะกรูดส้มนะคะ เอาออกไปเลย การดูแลรักษาเขาไม่ยากค่ะ เราใส่มูลวัวแห้ง เปลือกไข่ แล้วก็รดน้ำแค่นั้นค่ะ เทคนิคการทำให้ต้นไม้แตกเรือนยอด อ่อนๆยอดใหม่ตลอดนะคือหนึ่งเราตัดยอดแก่ออก เติมมูลวัวแห้ง แล้วก็เติมเปลือกไข่แห้งค่ะรดน้ำแค่นี้นะคะเขาจะแตกพุ่มเป็นใบอ่อนสวยงามมากเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะ ย้ายลงดินแล้วนะคะ300วันโตช้านะคะเนี่ย ค่อนข้างช้าเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็มาติดตามการเติบโตของเขายาวๆกันไปเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันซิว่ามะนาวที่เพาะจากเมล็ดจะให้ผลผลิตช้าขนาดไหน ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้แก่กันตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะอ๋อหากมีข้อเสนอแนะใดๆก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ